สะพานข้ามแม่น้ำแควแหล่งแร่น้ำตก มีอยู่ยุคหนึ่งนะครับ
หน้าทั้งแถวยังว่างอยู่เลยค่ะ สอง สี่ หก เจ็ด ท่านนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติสื่อสารได้ สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้เป็นความสำคัญ ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษาในวิชาวิทยาศาสตร์ ได้เรียนรู้และฝึกฝนทักษะภาษาอังกฤษโดยไม่ต้อง จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ครูจะต้องได้รับการส่งเสริมเรียน อี บี อี รวมทั้งมีการประชุมเชิงปฏิบัติการครูผู้สอนในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวม เก้า วันโดยมีวัตถุกล่าวเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการครูผู้สอนชั้นประถมศึกษา
ที่สามและหกในโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษรูป
Introduce myself to you briefly. My name is Rong Thong Potong. I am the supervisor. ก็ต้องยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านในวันนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าทุก
ผมเรียนเองนั้นจะไม่มีโดยเฉพาะที่ในรับรู้รับทราบอะไรเลยมากเลยกว่าจะได้เรียนก็ชั้นปอะไรแล้วจะทดสอบตกถึงอย่างคุณจะเกินห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบก็แล้วแต่ก็มีวิชา